ซักไม้ต้องฉีกไปด้วยน้องฟรี
อยู่หน้า market เล็กยิงฟรีเข้า market เล็กยิงฟรีต้องเข้า market เล็กด้วยยิงฟรีเลย เข้า market เล็กเข้า market เล็กเข้า market เล็กก่อน
ไปช่วยเพื่อนหน่อย
เอ้ยใต้พีเข้าใต้พีเข้า
พีเข้าพีเข้า
นะ
ไม้ขาวมี
ใต้พีเข้า
รั้วขาวรั้วขาวสองตัว รั้วขาวหลัง
ใจเย็น
ตัว
รั้วขาวหลังอู่สองตัวนะ
พี่แมวถ้ามันมาบอกนะ
ระวังระวังเขาคอสใส่เขาคอสหลายที่
ใต้พีดีมีน้อง
มันไม่ออก
ใต้พี
ใต้พีดีมีใต้พีดีมี
เขาคอสหลายที่นะอย่า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
รั้วขาวตายแล้วรั้วไอ้รถขาวตายแล้วรั้วขาวตายแล้ว
แบงค์รอ โป้รอโป้
ไอเบียร์ที่ไหนวะ
เนี่ยผมกดอะไรไม่ได้
ต้นไม้
ต่อตั้งหลังสองชั้น
ต่อตั้งหลังนี่มีเก็บเพื่อนเก็บของเพื่อนใช้เลยเฟิร์ส
กดไม่ได้มันยิงไม่ได้มันอยู่มุมนู้น
พี่ยกให้เพื่อนเลย
ตั้งหลังบ้านสองชั้นมี
เก็บใช้ไปก่อน
ซ้ายก็ต้องเก็บเลย
ของใครดูไว้ด้วย
เขาอยู่ในพีดีไหม
ใช่
ใต้พีดีมีครับ
กี่ตัวได้
กดอะไรไม่ได้อีกแล้ว
3-4 ตัวได้ยินเสียงเดิน
3-4 ตัว ไม่งั้นทำไม่ได้
เขาบอก
ไอพี่ลองกดแท็กดูนะกดอะไรไม่ได้เลยสามรอบแล้วเนี่ย
ถ้าใต้พีดีไม่มีทำชิวเลย
ต้นไม้หลังของฉันมีนะ
ต้นตั้งมี
ใต้พีดี
มุมซ้อม4 ตัว
กระสุนเยอะก็ยิงไว้
น่าจะไม่มี
โอเค รู้เรื่อง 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 ตรงถังขยะมีปะถังขยะอู่อะ ถังขยะอู่ มีตัวเล่นใช่ปะ โอเครู้เรื่อง ถังขยะอู่อ๋อเห็นแล้วตะกาฟ้า
แมวอย่าตายนะแมว ถังขยะถังขยะไปนี่ถังขยะถังขยะมีนะน้องถังขยะ
มีกระสอบไหนบ้างเพื่อน
มีมาเอาดิ
ใครกดตัวทีพูดในเกม
อะไรนะ
ไม่ใช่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 พวกเรา
ใต้พีดีอยู่ฝั่งซ้าย วินครับวิน
เอาว่า
แจ้งชุดสองถ้าผมจะทำอ่ะคิดว่าโอเคไหม
ไม่โอเคเลยพี่
ไม่พี่
จะรอ
ตายฟรีเลย
ไม่คือผม
ตัดไม่ได้ก่อน
มาแค่เล็กวิ่งเข้าชิดหลังอู่ครับ วิ่งจากเนี้ยมันวิ่งฟรีคือให้บนพีดีล็อกตรงรั้วขาวกำแพง
ล็อกไม่ได้ครับพี่ล็อกไม่ได้
ไม่ยิงเห็นมุมขวาว่าบนพีดีอ่ะล็อกจังหวะแค่มันโผล่เฉยแล้วยิงกดไว้แล้วให้หลังมาเก็ตล็อกให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะปาดไอ้เนี่ยรั้วขาวผมปาดทีได้4-5 ตัวเลย
ไม่ได้พี่มันเคาะบังเกอร์แตกกระจายเลย มาใต้พีดีมีด้วย
ข้ามไปโดนใต้พีดี
ตั้งข้างพีดีต้องรอปาดข้างหน้า
ต้องเคลียร์ใต้พีดีให้ได้อะ
ต้องตัดให้ได้เยอะที่สุดอะครับ
ใช่มันมีหลังสองชั้นข้างสองชั้นอะ ต้องเอาใต้พีดี
ว่าแม่งยิงปาดกูได้สบาย
ไอ้นี่น้องเก็บ แบงค์เก็บซิก
ใครตาย
มีมันตาย
ไอเตอร์ตาย
ฟังนะ
เฮ้ยใต้พีดีจะดันเป้าอยู่ไหน
ผมดูขวา
ไม่เห็นนะฝั่ง
ดันเลย
ใครเพื่อนเล่นปี36ไว้เฮีย เออหน้าผมปี36
อะไรอ่ะ
ของจริงวะ
งงเลย
พรุ่งนี้รับ1-1แบบนี้3คู่ คู่ละ15 นาที
ไม่ได้ไม่ได้อะ
เอาดันเลย ออกได้ไหม
ออกได้
มันฟรีสไตล์อ่ะได้
เพื่อนออกไปแล้ว
พิมพ์ดีไม่เป็นเหรอวะ
ตายเขาบอกตามนี้เลย
วิ่งงอแงเฉย
แบงค์ไม่ต้องพิมพ์เยอะแยะดิ
ตายเยอะกว่าเราเนี่ยพี่
คุยอะไรเองคุยอะไรกัน
เราตาย
ได้อะเข้าได้ไหม
User joined your channel.
ล็อกกี้เข้าบ้านได้เหรอครับถามก่อน
ไม่ต้อง
ไปไหนบ้านเนี่ย
อะไรนะ
F7 ไปเลย
เพื่อนมึงอยู่บนบ้านสองชั้นอ่ะนะบอกเข้าบ้านได้หรอ
User left your channel.
ตอนแข่งไม่มีใครเข้าไอ้เหี้ยโอ้โหกล้าพูด
ตอนซ้อมมึงเข้าไอ้เหี้ยตอนเรียกกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเราบอกว่าห้ามเข้าอยู่เข้าอีกอ่ะ
ซ้อมกับใครเหรอซ้อมกับพวกมึงไอ้เหี้ยตัวแข่งมึงอะ
กดระเบิดได้ปาระเบิดตายหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อยากดันแม่งเหรอ
ดันไม่ได้ดิเหี้ยโคตรเสียเปรียบเลย
แป๊บนึง
ถ้าดันเราคือเสียเลยอ่ะปีจัด
User left your channel.
เล่นเล่นไปเถอะไอ้เหี้ย
เฟิร์สมาน้องตายเรียบร้อยพูดไม่ทันขาดคำเลยเฟิร์สหลับแม่ง AN ไง
พี่เฟิร์สเหรอ
เอ้ยเราโดนตัดไปเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่พี่ตอนนี้เราเสียเปรียบเลยนะ
พี่เฟิร์ส
อ๋อแอปมันโดนคนดูด่าแน่เลย
ทำไมวะ
ไม่ดันเนี่ย
อย่าโดนราชาดันจนแตกอะครับ
ใครช้าใครน้อยกว่าก็ดัน
ตัดตรงต้นไม้ได้อะ
เราน้อยกว่า
เอาไงดีพี่เหลือกี่นาที
เฮ้ยแป๊บมึงเราออกขวาสุดไปเลยได้ป่ะ
ไอ้นี่มันเหลือ14 นาทีนะ
โอเคโอเคบนพีดีล็อกไว้นะพี่วิ่งเองบนพีล็อกเอ้ยมากับพี่คนนึงแบงค์
ล็อกยังไงอ่ะขึ้นไปก็แตกแล้วเนี่ย
แบงค์มาพี่ไม่อย่าให้มันยิงพี่
มันเป็นตรงตอไม้นะ
ตีมาพี่หน่อยตี
หลายมุมนะขวา
โดนไหล
ไหวเหรอพี่
ใช่มันอยู่ข้างล่างดีอ่ะระวังด้วย
ไม่ต้องเคลียร์พี่อ้อมมันยิงให้แล้วตีไม่มากับกูเหรอ
เอ็นดีพี่
เราตั้งอยู่ไหม
ตั้งอยู่
ต้องให้ขวา
แป๊บแป๊บแป๊บใต้พีดีเยอะน้อง
ขวากดอ่ะขวา
พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมออกมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ใครเปิดไฟฉาย
แดงเลยแดงเลย
มันมีรถด้วย
ใต้พีดีเยอะน้องพี่ยังดันไม่ได้โดนดักพี่อ้อมมาแล้วขอเวลาแป๊บนึงตีคันไปต้นไม้ข้างหลังนู่นเลย
สองกัน
ทราบ
นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ3ตัวเลยมันอยู่ที่เดียวกันระวังด้วยคอไว้คอไว้
ทำไงไงดี
เหมือนพานมองอยู่พี่แป๊บนึง
รอพวก
พี่แม็กจุดดีฝากไอ้นี่เลย
ต้องรอพวกพี่ทำต้องรอพวกพี่ทำต้องรอพวกพี่ทำ
ไม่เห็นเลยมันมือติ๊กอะ
ต้องรอพวกพี่ทำครับคานไปตีไปให้ถึงตรงนู้นเลยนะรอให้พี่รอให้มันเห็นพี่ตรงนี้อยู่
ต้นไม้เราน่าจะไม่มีนะ
ไม่พี่ขอเวลาแป๊บนึงครับพี่อ้อมแล้วน้อง
ใต้พีดี
ต้นไม้
หนึ่งนาทีอ้อมแล้ว
ระวังต้นไม้ใหญ่ตอใหญ่
ตอขาดพี่ตอตัวเดียวใช่ไหม
ใช่มีตัวเดียว
มอสโลกเลยป่ะ
ขอ1 นาที
ในบ้านมี
ตีวิ่ง
เข้าไปดี
ลุกขึ้นวิ่งเลยน้อง
เข้าไปดีแล้วจะชาร์จแล้วมันจะชาร์จเพื่อนแล้ว
ไม่ตีเข้าตอนตั้งให้ได้
ยิงกดต่อตั้งมาได้ผมยิงกดให้ได้พี่เลย
คอยเพื่อนหน่อยคอยเพื่อนหน่อย
กดมายิงกดมายิงกดมาตียิงกดได้ปะ
ตีเข้าตอนตั้งแล้วแอบไว้
สองตัว
วิ่งอยู่
ยิงต่อตั้งหลังสองชั้นให้หน่อยได้ปะตี
แป๊บนึงใต้ระวังใต้พีดีระวังใต้พีดี
ได้เปล่าตี
User left your channel.
เตรียมทำตียิงให้เรา
พี่ตั้งอยู่ในห้องเล็กสองตัวเลย
เขามาหน้าอู่แล้ว
ตีกดต่อตั้งหลังสองชั้นได้ปะตายเอ้ยไม่ตายเอ้ยตายต่อตั้งหลังสองชั้นตายแล้ว
ทำเลยทำเลยตี
ต่อตั้งหลังสองชั้นตายแล้ว
ยังใต้พีดีอยู่
ข้ามแล้ว
หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ใจเย็นใจเย็น
ต่อตั้งหลังสองชั้นตายแล้วนะ
พี่อ้อมแล้วพี่อ้อมแล้วเอาเลยได้พี่ทำเลย
ใต้พีดีทำเลย
ได้พี่ทำเลยพี่อ้อมแล้ว
ใต้พีดีทำเลย
เลยได้พี่เอาให้หมด
หลังสองชั้นตายหนึ่งหลังสองชั้นตายหนึ่ง
สวยสวยเอาให้หมด
ล็อกให้ล็อกให้ล็อกหลังสองชั้นให้
ตายอีกหนึ่งได้ถอยมันถอย
มาดี
กูตายหรอกกูตายหนึ่ง
ยังในพีดีแบบสองตัว
ที่หลังของฉันได้เลยที่หลังของฉันได้เลย
ไปไหนวะ
เอาใต้พีดีก่อนเอาใต้พีดีเพื่อนก่อนมันยิงหลังกู
ตีตายเป้า
เอาให้หมดได้พีดีอ่ะ ทำแล้วทำแล้วทำแล้วทำเลย
ทำอยู่ทำอยู่
เอาให้หมดเลยน้อง อัดไปให้หมดเลย
User joined your channel.
นี่ระวังนี่ระวังขวายิง
ชาร์จเลยชาร์จเลยพีดี
ทำเลยข้างล่างอ่ะ
User left your channel.
ได้พีดีตายอีกหนึ่ง
พี่วินผมเข้าไปได้ไหมเนี่ยผมหลุด
ได้พีดีหมดเลยเหรอ
มีแม็กเยอะปะมีแม็กเยอะปะขอแม็กหน่อยดิ
ได้พี่ดีเยอะมากไม่ตายเยอะ
เยอะมาก
สี่ตัวได้พีดี
ได้พีดียังเหลืออีกเหรอ เอาดิลงปีนยิงดิข้างหลังอ่ะปีนปี ตีไปไหนวะ
ชาร์จเลยชาร์จ
หลุด
น้องหลุดน้องหลุด
เฮ้ยชาร์จด้านนอกก่อนพีดีประตูหน้า
เฮ้ยเขาลงเติมมาลงมาทำยี่อะไรอ่ะ
ตีเกิดอะไรครับ
พีดีแบบในคุกอ่ะพีดีเหลือตัวในคุกอ่ะ
ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นทำไปดิบนหลังคาพีดีอ่ะ
ตั้งบังเกอร์หมดเลยอ่ะ มันอยู่ในคุกหมดเลยสองตัว
กูตายหนึ่งกูตายหนึ่ง
อยู่นอกก็ไปเติมได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูตายหนึ่งกูตายหนึ่ง
นอกก็ไปเติมได้
ตีออกไปนะไหนแล้วอ่ะ
หลุดอีกเนี่ย
ลงมาลงมา ข้างหลังมีนะน้อง
รอมันโดด
ได้พีดีหมดปะ
สวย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 
ดีเคลียร์แล้วใต้พีดีเคลียร์แล้ว
ตีเก็บนี่ เก็บตี
User joined your channel.
ใต้พีดี
เก็บหาเก็บเลย
หาเก็บเลยหาเก็บเลยหาเก็บรอเลย
ตรงรั้ว L ไม่มีไหมพี่วิน
ใต้พีดีเหลือตัวเดียว
รั้ว L
เหลือเหรอ
หมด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 
สวยสวย
มาอะไรเยอะปะพี่วินเราต้องชิดว่ะ
ไม่ได้คิดไม่ได้ต้องให้เพื่อนวิ่งมา
หน้าอู่กับข้าง
พีดีพีดี
พี่ดีพี่วิ่งมาได้ไหม
ใครอยู่ใต้พีดีวิ่งมา พี่ล็อกให้ล็อกให้ล็อกให้
สองชั้นกำแพงหลังบ้านมีนะอย่าเดี๋ยวชาร์จนะ
วิ่งมาใส่สองชั้นเลยใต้พีดี
ไหลสองชั้นเลย
แป๊บขอยาก่อน
ใครอยู่ใต้พีดีวิ่งมาผมเลย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่สองชั้นล็อกอยู่ใครวิ่งไปอ่ะแมวแมว
เลย ต้องมาช่วย เออรู้แล้วรู้แล้ว
ยิงเลยล็อกก็อยู่
รถหลังมีรถหลังมี ปีนเข้าปีนเข้า
อุ้ยตายตาย ตาย
แล้ว
เฮ้ยตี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 ล็อกซ้ายหน่อยตี
ตัวนอกมีแว่นแมวตัวนอกก่อนแว่น
ตายตายรุ่นโลกตายหลังฉันตาย
ตายเลย
ต้องเคลียร์สองชั้นก่อน
ตายต้องทำบนสองชั้นสองชั้นเดียวเอง
ตายหลังลงมาตาย
เคลียร์เลย อูดันเลยอูหลังอ่ะถ้าไปพร้อมกันเลย
เออเอาให้หมดเอาให้หมด
ไปพร้อมกันเลยอูอ่ะ
หมดแล้วจะหมดแล้ว โรงพยาบาลโรงพยาบาลกับหัวโรงพยาบาล ตัวเอง
หมดยัง
สองชั้นหมดแล้ว
เหลือไหนอีกปะ
หมด
หมดยังไอ้เหี้ยกระจอก
ไว้
หมดแล้ว
บ้านอ่ะสองชั้นยังไม่หมดสองชั้นยังไม่หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
บ้านตู้เย็นเหลือบ้านตู้เย็นเหลือบ้านตู้เย็น
ตู้เย็นมีอีกเหรอ
สองชั้นตัวนึงตู้เย็นตัวนึง
แล้วหมดแล้ว
สองชั้นหมดแล้ว
ใคร สวยใคร ลงมาเลยครับลงมาเลยใครตายเก็บเลย
ไอ้เหี้ยไหวเปล่าวะถามเลยเถอะว่า
มันเก็บใช้โป้มันเก็บใช้
เคลียร์เคลียร์
ใช่